สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ LINK Club on Air ค่ะ วันนี้อยู่กับแนนอลิสาราธีค่ะ จากฝ่ายพัฒนากลยุทธ์ Unit Link ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แนนก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ Unit Link มาเล่าให้กับทุกคนฟังนะคะ ทุกท่านคงทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า Unit Link อะค่ะ เป็นประกันชีวิตควบการลงทุนนะคะ ที่มีความโดดเด่นในเรื่องความยืดหยุ่นของสินค้าค่ะ ทีนี้วันนี้แนนก็เลยจะมาเล่าให้ทุกท่านฟังค่ะว่าความยืดหยุ่นของ Unit Link มีอะไรบ้างนั่นเองนะคะ แล้วมันสามารถช่วยในการวางแผนการเงินให้กับคุณลูกค้าได้อย่างไรค่ะความยืดหยุ่นอันแรกของ Unit Link นะคะ ก็คือในเรื่องการปรับเปลี่ยนทุนประกันชีวิตค่ะ เพราะว่า Unit Link อะค่ะเป็นแบบประกันที่จะสามารถปรับเปลี่ยนทุนประกันชีวิตให้สอดคล้องกับความต้องการในแต่ละช่วงชีวิตได้ค่ะ แนนขออนุญาตยกตัวอย่างให้ฟังแบบนี้นะคะ ปกติแล้วอะค่ะ คนเราเนี่ยมันมีความต้องการทุนประกันชีวิตในแต่ละช่วงชีวิตที่ไม่เท่ากันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น คนประมาณสักอายุ ยี่สิบ กว่าๆเพิ่งเรียนจบเนี่ย ความต้องการในเรื่องทุนประกันชีวิตนะคะ ก็มีไม่ได้มากเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าพ่อแม่ของตัวเองเนี่ยอาจจะยังทำงานอยู่เนาะ แล้วเราก็เพิ่งเริ่มต้นชีวิตนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาระต่างๆเราก็มีไม่มากนักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้พอคนคนนี้ค่ะ อายุเพิ่มมากขึ้นเป็นสักประมาณสัก สามสิบ สามสิบห้า นะคะ อาจจะเริ่มแต่งงานมีครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยทุนประกันชีวิตต่างๆเนี่ยก็จะเริ่มเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเขามีภาระที่เพิ่มมากขึ้น เช่นอาจจะผ่อนบ้านผ่อนรถ หรือว่ามีลูกก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับลูกที่ต้องดูแลจัดการนั่นเองค่ะ ทีนี้พอช่วงวัยเขาเพิ่มมากขึ้นเป็นสัก ห้าสิบหกสิบ นะคะ ก็คือเป็นวัยที่ช่วงใกล้เกษียณแล้วนะคะ ไทม์ไลน์เราไปต่อกันเนาะ แปลว่าตอนนั้นเนี่ยลูกก็อาจจะใกล้ๆจะเรียนจบแล้ว เริ่มดูแลตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความต้องการในเรื่องทุนประกันชีวิตมันก็จะเริ่มลดลง เพราะว่าภาระของเราลดลงนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะถ้าเราใช้แบบประกันชีวิตแบบดั้งเดิมอะค่ะ เพื่อมาตอบโจทย์ในเรื่องความต้องการที่ไม่เท่ากันในแต่ละช่วงชีวิตนะคะ ก็เลยจะค่อนข้างลำบากนิดนึงค่ะ เพราะว่าวันที่เราต้องการทุนประกันชีวิตเพิ่มนะคะ เราก็ต้องซื้อประกันฉบับใหม่ถูกไหมคะ ทีนี้พอจ่ายประกันไปเรื่อยๆเนาะ พอเราภาระลดลงจะขอลดทุนประกันลงก็ไม่สามารถจะทำกับตัวประกันฉบับเดิมได้นั่นเองนะคะ อาจจะต้องทำการยกเลิกกรมธรรม์ไปนั่นเอง ซึ่งอาจจะไม่คุ้มค่าในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะ สำหรับปัญหาดังกล่าวนะคะ ในการปรับเปลี่ยนทุนประกันชีวิตเนาะ Unit Link อะค่ะ เป็นสินค้าที่เข้ามาช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้นะคะ เพราะว่า Unit Link เนี่ยลูกค้าจ่ายเบี้ยประกันเข้าไปในกรมธรรม์ฉบับเดียวนะคะ แต่ว่าเขาจะสามารถที่จะขอเพิ่มหรือว่าลดทุนประกันลงได้ตามความต้องการของเขานะคะ ยกตัวอย่างเช่นเนาะ สมมติว่าวันแรกที่ทำอะค่ะ ลูกค้าจะอายุประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขาอาจจะมีทุนประกันชีวิตประมาณหนึ่ง แล้วพอเขามีภาระมีครอบครัวนะคะ ก็อาจจะขอเพิ่มทุนประกันชีวิตให้เพิ่มมากขึ้น โดยยังจ่ายเบี้ยประกันอยู่ที่จำนวนอัตราเดิมนั่นเองค่ะ แล้วก็พอวันที่ภาระลดลงนะคะ เขาก็สามารถที่จะขอปรับลดทุนประกันลงมาได้ค่ะ มันจะได้สอดคล้องกับความต้องการของคุณลูกค้านั่นเองนะคะ ความยืดหยุ่นที่สองของ Unit Link นะคะ ก็คือความยืดหยุ่นในเรื่องการจัดพอร์ตการลงทุนค่ะ ให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ตัวเองรับได้นั่นเองค่ะ เพราะว่าปกติแล้วถ้าเป็นประกันแบบดั้งเดิมนะคะ เรื่องการลงทุนเนี่ยจะมีฝ่ายการลงทุนของบริษัทประกันเนี่ยทำหน้าที่จัดการให้นะคะ ซึ่งฝ่ายการลงทุนนะคะเขาก็จะมองว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยรับความเสี่ยงได้ในระดับต่ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าไม่ว่าจะเป็นวัยเด็กวัยหนุ่มสาววัยทำงานหรือผู้สูงอายุเนี่ยก็จะจัดความเสี่ยงอยู่ในระดับเดียวกันคือความเสี่ยงต่ำนั่นเองค่ะ แต่พอเป็น Unit Link นะคะ เรื่องการลงทุนเนี่ยก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่า เพราะว่าเบี้ยประกันหลังจากที่หักค่าใช้จ่ายแล้วอะค่ะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยว่าจะลงทุนในความเสี่ยงระดับใดนั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าทำแบบประเมินการลงทุนแล้วรับความเสี่ยงได้สูง มีระยะเวลาการจ่ายเบี้ยที่ยาวนะคะ ก็สามารถจะลงทุนในพอร์ตที่เป็นความเสี่ยงสูง มีหุ้นเยอะหน่อยตราสารหนี้น้อยหน่อยนั่นเองค่ะ เพื่อที่จะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็คือความยืดหยุ่นของ Unit Link ที่จะสามารถปรับเปลี่ยนพอร์ตการลงทุนให้สอดคล้องกับความเสี่ยงที่ลูกค้ายอมรับได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ระหว่างทางนะคะ ตอนแรกลูกค้ารับความเสี่ยงได้สูง พออายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะปรับสัดส่วนการลงทุนให้เป็นพอร์ตความเสี่ยงปานกลาง หรือว่าจะปรับเป็นพอร์ตความเสี่ยงต่ำก็ได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณลูกค้านั่นเองค่ะ ความยืดหยุ่นที่สามของ Unit Link นะคะ ก็คือความยืดหยุ่นในเรื่องการถอนเงินค่ะ แบบประกันชีวิตนะคะ สามารถที่จะถอนเงินได้ แต่ถ้าเป็นแบบประกันแบบทั่วไปอะค่ะ เวลาที่ลูกค้าถอนเงินแล้วอะค่ะ มันคือการกู้กรมธรรม์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบริษัทประกันจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยกับคุณลูกค้านั่นเองค่ะ แต่ว่าพอเป็น Unit Link ค่ะ ลูกค้าสามารถที่จะถอนเงินจากกรมธรรม์ฉบับนี้ได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายค่าธรรมเนียมการถอนบ้างขึ้นอยู่กับแต่ละแบบประกันว่าเขาจะเก็บกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะเก็บเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนที่จะถอนเงินอย่าลืมตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้ก่อนนะคะ ความยืดหยุ่นที่สี่นะคะก็คือความยืดหยุ่นในเรื่องงวดการชำระเบี้ยค่ะ แบบประกันชีวิตนะคะ สามารถจ่ายได้ทั้งเบี้ยรายปี รายหกเดือน รายสามเดือน หรือว่ารายเดือนค่ะ ทีนี้ความแตกต่างนะคะ ก็คือว่าถ้าเป็นแบบประกันชีวิตแบบทั่วไปอะค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจ่ายเป็นรายหกเดือน สามเดือนหรือรายเดือนนะคะมันจะมีการคิดอัตราดอกเบี้ยนะคะ แต่ว่าแบบ Unit Link อะค่ะไม่มีนะคะนายยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้นะคะ ถ้าเราจ่ายเบี้ยรายปีปีละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ ถ้าเป็นแบบประกันแบบทั่วไปนะคะ ถ้าเราจ่ายรายเดือนเนี่ยเขาจะเอาเบี้ย หนึ่งหมื่นสองพัน อะค่ะ คูณกับ ศูนย์จุดศูนย์เก้า นะคะ ก็จะตกมาเดือนละ หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบประกัน Unit Link อะค่ะ ก็จับหาร สิบสอง ได้เลยนะคะ ก็เอา หนึ่งหมื่นสองพัน หาร สิบสอง ตกเบี้ยเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นของ Unit Link ในการจ่ายเบี้ย ก็คือไม่มีการคิดอัตราดอกเบี้ยเหมือนแบบประกันทั่วไปนั่นเองค่ะ ความยืดหยุ่นที่ห้านะคะ ก็คือความยืดหยุ่นในเรื่องระยะเวลาการชำระเบี้ยค่ะ แบบประกัน Unit Link ค่ะ เป็นแบบประกันแบบ เก้าสิบเก้าทับเก้าสิบเก้า ก็คือสามารถจ่ายเบี้ยได้ เก้าสิบเก้า ปี แล้วก็คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีนั่นเองค่ะ แต่ว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะกำหนดระยะเวลาจ่ายเบี้ยได้เอง ให้สอดคล้องกับความสามารถในการจ่ายเบี้ยของเขานั่นเองค่ะ เพราะว่า Unit Link ค่ะ มันมีฟังก์ชันที่เรียกว่าการหยุดพักชำระเบี้ยนะคะ หรือว่าเรียกภาษาอังกฤษว่า Premium Holiday ค่ะ การใช้สิทธิ์ Premium Holiday ก็คือว่าวันใดวันหนึ่งที่เราหยุดจ่ายเบี้ยแล้วอะค่ะ บริษัทเนี่ยก็ยังสามารถที่จะดึงเงินในกรมธรรม์ตรงนี้แหละค่ะ มาจ่ายค่าใช้จ่ายในการประกันชีวิต แล้วก็ค่าธรรมเนียมอื่นๆได้นะคะแนนขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเนาะ การจ่ายเบี้ยค่ะ เหมือนเราเติมน้ำเข้าไปลงในตุ่มน้ำอะค่ะ ในวันที่เรามีการเติมน้ำเข้าไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีการสะสมของเงินนั่นเองถูกไหมคะ ทีนี้ในแต่ละเดือนนะคะ บริษัทเนี่ยก็จะมีการขายหน่วยลงทุนของคุณลูกค้าเนี่ยแหละออกมาจ่ายค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประกันชีวิตแล้วก็ค่าธรรมเนียมต่างๆเนาะ ถ้าเทียบง่ายๆคือเหมือนการตักน้ำออกไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเรามีการสะสมเงินจ่ายเบี้ยเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ก็เหมือนกับเราเติมน้ำเข้าไปในตุ่มถูกไหมคะ แล้วก็ถ้าเราหยุดพักชำระเบี้ยก็คือการที่เราหยุดเติมน้ำนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินตรงนี้ค่ะ มันจะพอเลี้ยงกรมธรรม์ได้ไหม ก็ต้องดูว่าเงินที่เราเก็บสะสมไว้อะค่ะ มีจำนวนที่มากเพียงพอหรือเปล่าที่จะพอให้หักค่าใช้จ่ายต่างๆ นั่นเองค่ะ แล้วก็พอถึงวันที่เงินเริ่มจะไม่พอแล้วนะคะ บริษัทก็จะมีการแจ้งให้ลูกค้าทราบค่ะว่าเงินที่สะสมไว้อะมีไม่เพียงพอให้หักค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็ให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาชำระเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนั่นเองค่ะ จากความยืดหยุ่นทั้ง ห้า ข้อนี้นะคะ ก็เลยทำให้ Unit Link อะค่ะ เป็นแบบประกันที่มีจุดเด่นในเรื่องความยืดหยุ่นเมื่อเทียบกับแบบประกันแบบทั่วไปนั่นเองค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ มักมีคำถามมาว่าถ้าเกิดลูกค้าประสบปัญหาว่าในบางช่วงเวลาเนี่ยอาจจะไม่สามารถจ่ายเบี้ยได้ตามกำหนดนะคะ ความยืดหยุ่นของ Unit Link อะค่ะ จะเข้ามาช่วยตรงนี้ได้นั่นเองนะคะ สิ่งที่เราแนะนำก็คือว่าถ้าเกิดลูกค้าประสบปัญหาไม่สามารถจ่ายเบี้ยได้ตามกำหนดนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยอาจจะพิจารณาที่จะเปลี่ยนงวดการชำระเบี้ยก่อนค่ะจากเดิมยกตัวอย่างเช่นจ่ายเบี้ยเป็นรายปีนะคะ ก็ขอเปลี่ยนมาเป็นรายเดือนหรือรายสามเดือนนั่นเองค่ะ แต่ว่าการจะเปลี่ยนงวดนะคะ ต้องทำก่อนถึงวันที่จะครบกำหนดชำระเบี้ยนั่นเองนะคะ สเต็ปที่สองคือถ้าทำการเปลี่ยนงวดและรายปีมาเป็นรายเดือน แล้วก็ยังมองว่าจำนวนนี้อาจจะเป็นจำนวนเงินจ่ายเบี้ยที่จ่ายไม่ไหวแล้วนะคะ ลูกค้าอาจจะขอทำเรื่องที่จะลดเบี้ยหลักลงมานั่นเองค่ะ เพื่อให้เป็นจำนวนเงินที่ลูกค้ายังจะสามารถจ่ายเบี้ยได้ไหวนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลดเบี้ยแล้วนะคะ ก็อาจจะต้องสัมพันธ์กับทุนประกันชีวิตที่ลูกค้าทำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ถ้าเกิดเปลี่ยนงวดแล้วทำเรื่องลดเบี้ยแล้ว อาจจะยังจ่ายเบี้ยไม่ไหวนะคะ ลูกค้าอาจจะใช้สิทธิ์หยุดพักชำระเบี้ยได้นั่นเองค่ะ แล้วก็พอถึงวันใดวันหนึ่งที่เขามีความพร้อมก็สามารถกลับมาจ่ายเบี้ยได้ตามปกตินั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลดเบี้ยหรือว่าการหยุดพักชำระเบี้ยค่ะ จะทำให้ลูกค้าเสียสิทธิประโยชน์บางอย่างของกรมธรรม์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนขายทุกรายนะคะ อย่าลืมแจ้งให้ลูกค้าทราบเนอะว่าถ้าทำเรื่องลดเบี้ยแล้ว หรือหยุดพักชำระเบี้ยนะคะ ลูกค้าอาจจะเสียสิทธิ์บางอย่างในกรมธรรม์ฉบับนี้นั่นเองค่ะสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็จะมาพูดถึงวิธีการอ่านทำความเข้าใจ และสิ่งที่เราต้องอธิบายให้กับลูกค้าทราบ ในเอกสารสำคัญอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ Unit Link Sales Sheet ค่ะ